สวัสดีจ้า เช้านี้ที่อัมพวา พระอาทิตย์มาแล้ว เรือก็มาแล้ว มาดูเรือกัน อันนี้เป็นเรือตกกุ้งนะ น้ำกระจายเลย เรือตกกุ้งออกไปแม่น้ำใหญ่แล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าคลอง มันจะเป็นคลองประชาชมชื่น แล้วก็คลองบางนางลี่มาบรรจบกัน อยากดูบ้านคุณยายไหม ไม่ต้อง ดูตุ่มดีกว่า วันนี้ตุ่มยังอยู่ดีอยู่ คลื่นมาแล้ว อัมพวาก็มีคลื่นนะ ได้ยินเสียงเรืออีกแล้วว่ะ เหมือนเรือจะเข้ามาอีกลำหนึ่งเปล่า เช้าเช้าบรรยากาศดี เช้านี้อัมพวาอากาศเย็น ยี่สิบสี่ องศา ฝั่งนี้ก็มีนก อยากดูนกตรงนู้นไหม นี่เจ้านกตัวนี้ อ๋อ มีสองตัวแล้วอะลมพัดเลย พอบอกหนาวปุ๊บลมพัดเลย สวัสดีเช้าวันอังคาร ขอให้เป็นวันอังคารที่ดีนะคะ อันนี้เรียกว่าวางอะไรอะคะ
วางปลาดุกทะเลครับ
ปลาดุกทะเล อ๋อเหรอ วางไว้นานไหมคะเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าต้องรอน้ำขึ้นอีกรอบนะ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวพี่ก็มาเก็บมาเหรอ
เลยอีกนานนะต้องรอใน ต้องรอน้ำกระทบ
อ๋อ วางปลาดุกทะเลนะ